สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม Max Puttipong เช่นเคยนะฮะก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาดูบรรยากาศรอบนอกข้างหลังของสถานีกลางบางซื่อนะครับว่าเอ้ยเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมยังไงนะครับผมแล้วก็อ่าพีคที่สุดก็คือพ่อค้าแม่ค้าเริ่มมาจับจ่ายใช้สอยกันแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันก็ตอนนี้ยังมีคนมาฉีดวัคซีนกันอยู่นะครับผม อันนี้เป็นบรรยากาศด้านหลังนะครับของ สถานีกลางบางซื่อนะฮะเข้าฝั่ง เอส ซี จี นะครับผม ก็จะเข้าได้ทั้งสองประตูนะฮะ ผมไม่ได้มา สองเดือนแล้วนะฮะตั้งแต่ สิงหาเนาะ ก่อนสิงหาด้วยซ้ำ ลอตเตอรี่มีจ้าลอตเตอรี่ ก็คือไปนั่งรถไฟฟ้ามาแล้วนะฮะคือแจ๋วมากโอ้ เลือกกินอะไรกันดีฮะไม่ถูกเลย อ่าวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับผมวันเสาร์ ก็จะมีคนมาฉีดวัคซีนกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แน่นอนว่าพ่อค้าแม่ค้าก็เยอะเช่นกันนะฮะ อ่าก็ตอนมา ฉีดวัคซีนเขาก็จะได้บัตรคิวกันนะครับผมแล้วก็เอาบัตรคิวนั่นแหละมาเสี่ยงโชคกันว่า ใครจะได้เลขอะไรแล้วก็ถูกหวยไหมนะฮะ ก็เป็นวิธีการอย่างหนึ่งที่ การลงทุนมีความเสี่ยงครับรุ้นได้พอประมาณ วันนี้ถือว่าอากาศไม่ร้อนมากนะทุกคน ก็มีรถกู้ชีพกู้ภัยพร้อมเลยนะฮะ อ่า บรรยากาศก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ ผู้โดยสารเยอะพอดูนะครับ อ่าโอเคครับทุกคนถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับ